สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว ก็พาทุกคนมาเที่ยวที่พะงันนะคะ ที่เกาะพะงัน ตอนนี้เราอยู่ที่ หาด อ่า อะไรนะ <laughs> อยู่อยู่ที่หาดหาดหนึ่งนะคะ ปากน้ำนายปานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> หาดปากน้ำนายปานนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเล่นน้ำกันนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ น้ำใสมากเลยนี่ เดินลงมาลึกแล้วนะคะเนี่ย เดินลงมาลึกแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่นะคะ <laughs> เป็นไงคะ น้ำใสมากเลยใช่ไหมคะ
วันนี้เราก็พาทุกท่านมาเที่ยวที่พะงันนะคะ หาดนี้เป็นอีกหนึ่งหาดที่สวย น้ำใส มากๆเลยนะคะ หาดท้องนายปานค่ะ
เล่นน้ำตาก
นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะคะ
ตากแดด
หาดลึกลงไปกลาง
แดดไม่น้อยนะนี่แดดไม่น้อยร้อน <laughs> บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย
ลึกลง หลายสิบเมตรเลยนะคะ มันตื้นๆนะคะ
อืม จะบ่ายสามแล้ว จะบ่ายสาม เดี๋ยวสักพักจะไปถ่ายรูป จะเป็นร้านอาหารของโรงแรม บรรยากาศดีมากๆเลย ที่หาดท้องนายปานใหญ่ เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท้องฟ้าแดดจัด ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลย สุดยอด สุดยอด ก็จะมีรีสอร์ทเนาะ อืม รีสอร์ทอยู่รอบหน้าหาดเต็มเลย โอ้ น่าพักมากๆเลย แล้วก็เป็นของโร รงแรม เล่นน้ำตาก ตากแดด แดดไม่น้อยนะเนี่ยแดดไม่น้อยร้อน <laughs> บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย อืม ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ ที่นี่เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้แดดดีมากเลย วันนี้แดดดีมากเลย ที่พักก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ที่พักก็ประมาณ อย่างเมื่อกี้เราถามดูนะคะ อ่า คืนละประมาณ พันหกร้อย บาท เป็นห้องเป็นบังกะโลนะคะ เป็นบังกะโล ลอง search หานะคะ เป็นหาดที่น่าเที่ยว น่ามาพักผ่อนมากเลยนะคะ เงียบค่ะ แล้วก็น้ำทะเล ใสมากๆเลยนะคะ น้ำทะเลใสมากๆเลย เป็นไงคะ ดูสิลงไปลึกๆก็ยังไม่ถึงเอวเลยนะคะ ลงไปลึกๆก็ยังไม่ถึงเอวเลย สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็เล่นน้ำที่หาด ท้องในป่ายนะคะ ท้องในป่าน หาด ท้องในป่านนะคะ เรียบร้อย แล้วนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะ เห็นน้ำไหมคะ น้ำใสมากเลยค่ะ ดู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 เท้านะคะ เห็นแมงกะพรุนตัวหนึ่งด้วยนะคะ อ่า วันนี้ก็ น่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ จะหกโมงแล้วนะคะ แต่แดดยังจ้าอยู่นะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คุณป้าสายเปรี้ยวจะพาเที่ยวแล้วก็พากินนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ